มาครับพี่น้อง ลาบนก
การลาบนก
สู่ทีมงานสาวน้อย พ่อยุทธ เพชรบ้านแพงครับผม ลาบ นก นกเป็ดครับ ลาบนกเป็ดสูตรทีมงาน พ่อยุทธแม่ติ่ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ สูตรเด็ดสูตรเด็ดครับเนี่ย เดี๋ยวเราสับให้แล้วก่อน ต้องปั้นน้ำออกบ่นี่
บ่ สับแล้วก็ใส่หม้อรวนแล้วเลย
เห็นบ่โอ้ยแมงวันคือหลายแท้นะ
หลายตายมันแท้มึงบั้นใส่ลำบ่
จับทอดกรอบซะบ่ เออ ของอร่อยบ่
ได้หลายตื่มกัน <laughs> ได้ย่างหลายสองตัว
สองตัวได้ตั้งหลาย
สองตัวได้หลายเลย
ได้แมงวัน
มันก็หลายเพราะมัน
สับนกเป็ดลาบ วิธีการลาบนกเป็ด
อืม
อืม
ต้องเฮ็ดจั่งใดก่อน
อืม สับก่อนเด้อเนาะ
แล่เนื้อแล้วก็สับเหมือนเป็ดนี่แหละค่ะ
สับให้มันละเอียดก่อน
แต่มันเป็นนก
อย่างแรกเลย ไปซื้อที่ตลาดมาก่อนครับ
แล้วก็ทำ มาแล้ว
ไปแมงวันเอาแม่
หลาย
มันหลายค่ะ
ผู้บาปเว้ย
โอ้ หิวข้าวว่ะ
หิวข้าวแล้วบ่ค่อยได้กินข้าวบ่ได้กินข้าวเนาะ เช้าซ้ำบ่ได้ เขาบ่กินแต่เช้า โอ้ คักแต่ว่า
อืมสับ สับให้ละเอียดก่อนครับ
ให้ละเอียดแล้วก็ไปรวน ปรุงเครื่องปรุงอะไรรวนแล้วก็ปรุงเครื่อง
คนเฮ็ดข้าวน้ำ
เอาออกมา
คนเฮ็ดหุงข้าว
เหมือนรู้ก็ออกมาข้าวเดียวมันจะเดิน
พูดไม่เอา
เอายัง
พริกป่น ขั่ว
หอมมันนี่แหละหอม ข่าสับใส่
บ่ โอ้เผาว่ะโอ้
นั่น หัวใส่ รวนใส่กัน แมงวัน
อันเดี๋ยวครับถ่ายตอนกิน นี่
แมงวันก็หลาย
อันนี้เฮ็ดหยังแล้ว
รวนแล้ว
อันนี้รวนแล้ว
รวนแล้วก็รอปรุงบัดนี้
อืม
หอมพริกใส่ตัว
รวนให้มันสุก
รายการต่อไป
พู้นน่ะ ฝูงบินต่ำ
เออ แหน่
อ๋อปรุงยังเห็นเนี่ย
ยังเดี๋ยวจักหน่อยก่อน
ยังไงก่อน
ให้มันเย็นจักหน่อย
ต้องให้มันเย็น
เย็นจักหน่อยบักผักของเราใส่มันจั่งบ่ลวก
ลวกลวกแล้วก็ปล่อยให้มันเย็นก่อน
เวลาเราเอาผักเข้าใส่มันจั่งบ่ลวกนะผักมันยังเขียวดีคือเก่าให้มันเย็นก่อน
บ่
อืม มันอึดหม้องตอมพี่อ้ายจะเบิ่งดูมันไปต้อมฮอด
โอ ย
อั่น ตะไคร้เจ้าพู้นน่ะ
ขนาด
พริกอะ
ขนาดอันนี้ซื้อกระตอมเนาะตะแตกอีหลีว่ะ
ไอ้จ้าบ่แม่น
โอ้ย
เออ ตัวอยู่ไสล่ะ
สองอ่า
เดี๋ยวนี้นะอยู่บ้านบ้านพ่อลุง ไม่มาอยู่ก็ อยู่ห้องเดี๋ยวมาหาพ่อล่ะ
เดี๋ยวยีไปรับ
ไม่ใช่
ผู้ใด
นี่แม่อยู่โป่งสะเก็ดนี่แม่อยู่
หลานมัน
บ่
ตลาดตลาดปากทางนี่แหล้วก่อนสิฮอดวัด
จะมั่วหลาย
เออ
เบิ่งชัดชัดจ้ะเบิ่งชัดชัด
เห็นแล้วกลับมาจะสิฮอดจังโม
นี่ต้องเฮ็ดให้มันร้อน มันร้อนอยู่แม่นบ่
อืมพอแล้ว
เออ ต้องเฮ็ดให้มันเย็น เพื่อเราจะเอาหอมลง
ออกมาทางหลังนี่ล่ะก็เรียนเรียนกับซอยทาง
หอมสีหอมนี่ก็ยังสิเขียวคือเก่า
อืม
ถ้าสมมุติว่าเราเอาลงตอนที่มัน
เอานี่แม่อยู่วัดโพสะเก็ดนี่แม่จักวัดโพสะเก็ด
ยังร้อนอยู่หอมก็สิสุก หอมก็สิสุกก็สิบ่แซ
เออนั่นล่ะมันอยู่ฝั่งทางนี้มันเป็นต่ลาดแต่เรียนมามันเดี๋ยวเห็นหันมาแล้ว
บ อู้ โพดโพ
เออ
แม่น
โอ
หลายคักหลายแน่
้
แต่ว่าผู้เชื่อมากับมา มาซอยข้างหลัง
อืม
คือไปมันเป็นสุเหร่ามันบ่หมู่เดียว แต่เราจะกระจังโทรหา
อ่า จวด
เออเจ้าวันนี้อยู่ใส่
โอ
พริกป่น้ใส
ย
อยู่เฮือนอยู่อยู่อยู่
่
อืมเข็ดฟัน
กำลัง กำลังเสี่ยวมา
เฮ็ดจั่งใดมันบ่ได้เป็นบักนาว
อืมนี่แหละ
โอ้พอพอพอท่านออกไปพออยู่เฮือนพอลุงก็
นี่หิวข้าวเนาะมันก็เฮ็ดฟันตั่ว
ใส่พริก
อยู่น้ำกันนี่แต่อยู่ซอยนี่
ข้าวคั่วลง
อืมข้าวคั่ว
อยู่บ้านใกล้ๆ
ข้าวคั่ว
อืม
จังโทรหากันอีกทีนึงก็ได้
คั่วใหม่ใหม่หอมหอม
เออ
เออเอาจังโทรหากันนั่น
ผงนัวอยู่ไส ใส่แล้วบ่
ใส่เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
ด้วนใส่ไปนำกันเรียบร้อยแล้ว โอ้หอมข้าวคั่วแล้วคนเลก่อน
ใส่ผงนัวลงไป อูมามิ
อยากบอกเลยคลิปนี่
<laughs>
ใส่อีกที่เป็น
ความแซ่บ
สามพัน
น้อย
สามพันวิวแน่เลยคลิปนี้
หอมหอมพี่น้องหอม หอมคักพู้นน่ะ
อื้อฮือ
อืม
อยากให้ดูเด้อ
เลคนเลให้มันเข้ากัน
แซ่บบ่แซ่บดูเอาเนี่ยดูดูแต่ฝูงบินต่ำก็พอแล้วครับนี่แซ่บบ่แซ่บเนี่ย ดูฝูงบินต่ำเพียบเลยเนี่ย
อืม ตาแซ่บตาแซ่บ
ข้าวคั่วอีกบ่วะ ซิมเบิ่งกันน่ะนะจ้อย
ฮะ ซิมเด้อเจ้าอะ
ซิมเบิ่งกันน่ะมันเผ็ดบ่รสชาติเผ็ดแต่ว่าคันข้อยมักเผ็ดเดะแต่
รสใด
เดี๋ยวนะ
ว่าคันผู้อื่นบ่บ่เผ็ดข้อยก็กินบ่เผ็ดนำได้นะ
แซ่บไป
อืมครับ
พอไป
อืม
ใส่แต่หอมบ่พอหั้นบ่
พี่อ้ายเจ้า ต้องซิมนำ เลาเป็นคนไทยเลากิน
อืม
ข้อยบ่ข้อย
จัดเดะ
อืมพริกอีกพริกอีก
ผู้ผู้อื่นกินแบบใดเผ็ดบ่พริกใส่อีกบ่
พริกนิดนึง เออพริกใส่อีก
มีลูกโดดกับ
เออ
นำบ่
บ่พริกอีก เชื่อนี่
มัน บ่แดงปานใดเนาะ ใส่อีกหลายบ่
หลายบ่
บักพริกซุมนี้มันบ่ค่อยเผ็ดเนาะ
ช้อนหนึ่ง พริกพริกบ่เผ็ด
พอเนาะ
เออ
พอแล้วพอแล้ว
เอาอีกบ่
คนอื่นสิกินนำบ่ได้เดะ
อันกลับเอาจั่งเอากลับเอาเนาะลูกโดดกลับเอาเนาะ
พริกก็บ่ค่อยเผ็ดเนาะ อืมลูกโดดเดี๋ยวไปเก็บแตงมาจักนิด
อืม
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 แซ่บแซ่บ
สองตัว
สองตัวได้ตั้งหลายเนาะ
สองตัวได้หลายเนาะ
หมาตัวนี้แหม
เออ
แต่มันใส่ก้านกล้วยนำมันได้หลายเดะ
จับซะบ่จัดซะบ่เนี่ย
ไม่
อืมหลายแท้
อือ
มะนาวใส่จักหน่อย
บักนาวบ่ใส่เดะนี่
ใส่บักนาวบ่
บ่
บ่ใส่บ่
บ่ใส่แม่นบ่
ห่าบ่มีผู้มักบักนาวนะห่าบ่มีผู้มักส้มนะ
แล้วเราแยกเอาก็ได้ตัว
หรือจอดจักหน่อยบ่ จวดจักหน่อย
บ่เดี๋ยวค่อยแยกผู้ใดสิกินบักนาว
จวดจักหน่อยก็เอามาซั้นน้าจ้อยเอามาแหน่
เออ เอาแยกเอาแยกเอาทำสูตรกลางไว้ก่อน
บ่รู้หนูกินบ่เป็นเดะ อย่าถามหนูเดะ
จวดจักหน่อยบ่บักนาวแหมเอามาคันสิใส่ก็จวดจักหน่อยจักเปียงน้อยน้อย
ใส่หน่อยหนึ่ง
โอ้หน้าตาเป็นจั่งใด โอ้บ่แดงเนาะสีเนาะมันบักพริกบ่ เผ็ดเนาะ
อ้าวอ้าว อืม
อืมเอา
จวดจักหน่อยเนาะ
เอ้ยจวดจักหน่อยแม้พอได้กิน
อืม
มะนาวเนี่ยเว้ย
โอ้เป็นหลังตั้ง
อืม โอ้
กินยาก็บ่ดีขึ้นว่ะ
อืมโอเคบาดนี้
ถ้าอะไรหมดนี่มันบ่ได้ถอนมัน
เรามักส้มเราก็จั่ง
เป็นคือจัง มีกินปากพร้อมบ่ได้เลย
หอมบักนาว
น่าใจซิเบิ่งบัดนี้เอาเบิ่งซิเบิ่งรสชาติเผ็ดมัน
เออ
กับรสชาติอันนี้มันรสชาติจางเข้ม
กินเด้อ
หันมาหาหนูก่อน
เอา
เข้ม
เอา
อืม
ได้พอส่วนไป
พอแล้วพอ
แต่งหน้ามันจักหน่อย
อืมเอาใส่หมดนั่นแหละ
อืม
เออ
นี่เดี๋ยวถ้าใส่อัน
บัดเฮานอนได้อยู่หั่นซื่อๆมันไป
ใส่อัน
ไม่
หยังคือบ่
น้ำซุปเขานำเนี่ย
อืม
นี่หอมนี่
น้ำซุปเราได้ปรุงบ่ไอ้นั่นเรามาปรุงบ่
บ่ทันได้ปรุงบ่ทันได้ปรุงเอามาปรุงแล้วเอามา
เออ
เอาหอมไปใส่น้ำซุปน้ำ
ปรุงตัว ใส่น้ำซุปเหรอน้าจ้อย
โอ้ขาจีกไหมอะ
เราปรุงเอาบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาถ้วยมาปรุงใส่มะนาวมีพริกผงมี
นั่นแหละใส่น้ำซุป
แล้วว่า
น้ำซุป
วันเสียไปเป็นช่วงลงไปซื้อ
ปรุงลงทันตัวบ่
เออเอาไปใส่น้ำซุปอันนั้นพอพอนะ
แล้วแล้ว
หาหอมาปิดเนี่ยเว้ยปรุงเป็นตำหลายครับแท้
เออโอ้ย มาเด้อพี่น้องจวดจาด
แต่ที่เรา
ขาดอย่างเดียวเลยขาดน้ำชา
ขาปิดมาปิด
เดี๋ยวจะไปเฮ็ดของญี่ปุ่นอยู่
ได้ปรุงอันนั้นบ่
เอายายเอามะนาวไปไหนล่ะ
เดี๋ยวปรุงน้ำซุปปรุงน้ำซุปก่อน